เฮ้ยน่ารักมากเลย น่าจะน่ารัก
เรากินแล้วให้คนอื่นบ้าง
อันนี้เหมือนหน้าตามันเหมือน
เอ๊ะ
Goat Simulator อะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะเรามา ฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์มสัตว์ เจนจำไม่ได้แล้วค่ะว่าฟาร์มชื่ออะไร เดี๋ยวเจนจะขึ้นเป็นชื่อให้แล้วกันนะคะ ซึ่งเขาจะมีสัตว์น้อยใหญ่เยอะแยะมากมายเลย ตอนแรกเนี่ยเราต้องซื้อบัตรก่อน ซึ่งบัตรราคาประมาณ 100 บาทต่อคนนะคะ ซึ่งเรามา 4 คนก็คือ 400 นะคะ เราก็ซื้อน้ำซื้ออะไรให้เรียบร้อย ซึ่งราคาบัตรเนี่ยสามารถเอามาลดค่าน้ำได้ด้วย แล้วพอเดินเข้ามาในฟาร์มนะคะ สัตว์ตัวแรกที่เราจะเห็นก็คือนี่เลยคาปิบาร่าน่ารักจังเลยกำลังกินข้าวอยู่เลยนะคะ กินหญ้าของเขา ตอนนี้เขาน้องน่าจะพักแล้วแหละ ไม่มาเล่นด้วยกันเลยอะ เหงาจัง ฮัลโหลลูก ไม่กวนก็ได้ ไปดูตัวอื่นกันดีกว่าค่ะทุกคนมาค่ะ เราเดินทางกันต่อนะคะ ซึ่งกรงต่อมาที่เราจะเห็นเนี่ยจะมีพวกนกอีมูต่างๆ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยจะเน้นไปที่พวกแพะพวกแกะ ซึ่งเราสามารถให้อาหารน้องได้ด้วยนะคะ เจอแล้วนกอีมูทุกคน จะพามาดูนกอีมูนะคะ ตัวใหญ่มากเลยอะแต่เขาไม่ให้ขี่ใช่ไหมอะไม่น่าจะได้ขี่นะคะ กินอะไรกันน่ะ ขอกินด้วยได้เปล่า ได้อย่านะ อย่านะ นกอีมูตัวใหญ่จัง นกอีมูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนกอุ้ยนี่ไงเขามีความรู้ให้ด้วยนะคะ เป็นนกที่บินไม่ได้ ซึ่งจะเป็นนกที่บินไม่ได้ที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียนะคะ สูง 5-6 ฟุต หนัก 60-70 กิโลกรัม ขนเป็นเส้นสีน้ำตาล อุ้ยตกใจ ขนสีน้ำตาลอมเทา บริเวณคอมีขนขึ้นปกคลุมนะคะ นิ้วเท้ามีทั้งหมด 3 นิ้ว ไม่รำคาญหรอ เราแค่มาอยู่ด้วยแป๊บเดียวเองอะ วิ่งเร็วได้ถึง 30 ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ ว่ายน้ำเก่ง หากินรวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ เฮ้ย อีกตัวนึงมา เฮ้ย ทำอะไรกันนะตรงเนี้ย ขอกินด้วยได้ปะ มองอะไรหรอมนุษย์ ไม่เคยเห็นนกเหรอ เฮ้ย อย่าจิก ตกใจนะ กลัวนะ มันน้องน่าจะคุ้นชินกับคนแล้วนะคะ ไม่กลัวคนเลยอะทุกคน น่ารักจังเลย เขาบอกว่านกอีมูจะหากินเป็นฝูงนะคะ แล้วก็จะมีตัวผู้ตัวหนึ่งคอยควบคุมตัวเมียทั้งหมด มาต่อกันที่กรงของแพะนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นกรงแพะที่แบบว่า คือแพะเนี่ยน่าจะเด่นมากๆแล้วแหละของที่นี่ เพราะว่าเขาน่าจะมีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ ซึ่งพอมันเดินมาดูแล้วปุ๊บ น้องน่ากลัวมากเลยค่ะแบบ อุ้ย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  เฮ้ยอะไรอะหิวอะไรขนาดนั้นน่ะ มันจะกัดไหม
ไม่กัดแต่ว่าตัวนี้มีจิ้งจกไงต้องเดินไปอีกหน่อยนึง
แล้วไหนตรงไหนมีจิ้งจก
ตรงนี้ นี่นะคะจิ้งจกอยู่ตรงเสา เอาแพ้ไม่กลัวจิ้งจกเลย เดินมาตรงนี้ดิ
แพะหิว เฮ้ยมันก็น่ารักดี
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปังแพ้หลุด เอาไหม เอาไหม ให้ยังไงอะ
เอาใจปากมันอะเร็วๆยื่นไปมายื่นไป
ยื่นเลยเหรอ
ยื่นไปเลยเร็วๆมันจะหลุดแล้ว ไม่ใช่ดิให้มัน โอ้โหดูดิ
กลัว
โอ้โห
นี่มันกินแล้ว มันกินได้เหมือนกัน
ไม่ได้ต้องให้กับปาก
มันจะกัดหรือเปล่า
มันไม่กลับคือมันยาวแท่งมันยาว
เอาไหม เอาไหม นี่ตรงนี้ตรงนี้มา เดี๋ยว
ให้มันดี
โอเค เอา ให้ตัวดำก็ได้ เฮ้ยใจเย็นๆ
ๆเรามีอีกหลายตัว
ขอยาวๆกว่านี้ได้ไหมพี่โจ
เรามีหลายตัวเฮ้ยเร็วๆมันโมโหแล้วโมโหร้าย
เออรู้แล้วอ่ะ เอออ่ะเอาไหมลูกเอาไหมนี่ห้ามแกล้งคนอื่น
ไปค่ะไปตัวต่อไปกัน
บ๊ายบายไปแล้วนะ ทำไมมันดุจังอ่ะอุ้ยแต่อยากให้ตัวเล็กกันตัวเล็กน่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้กินไปเยอะแล้วนี่
ใช่หรอตัวเล็กกินไปแล้วเดี๋ยวหรอ
ฉันให้ไปแล้วไปตัวอื่น
เขาบอกว่าอันนี้คือแพะปิกมี่แอฟริกันนะคะน่ารักดี อุ้ยอันนี้มีแพะขนด้วยแกะ เป็นแกะ อุ้ยมีแพะน้อย แกะ ฮัลโหล ฮัลโหล Welcome to Thailand เราก็มาอยู่ที่กรงลูกแพะถ้าสมมติเรากินแบบโชว์เขาเขาจะแบบบาปไหม
โมโห
โมโหเลยเหรอโดนชนเลยเหรอ
ดูดิดูลูกแพะดิ
เราจะให้ลูกแพะตัวน้อยนะคะอ่ะลูกอ่ะแมมแมมแมมอย่าตีกันลูกอย่าตีกันใจเย็นๆอย่าตีกันเยเกเรอดกินนะเกเรอดกินนะ
อุ้ย ตีหมดแล้ว ตีหมด
ห้ามเกเรคนอื่นเขารู้ไหม
เด็กไปหมดเลยนะคะทุกคน
เออไม่เอาดิตัวโตแล้วอ่ะให้เด็กๆกินมั่ง
เฮ้ยน่ารักมากเลย น่าจะน่ารัก
เรากินแล้วให้คนอื่นบ้าง
อันนี้เหมือนหน้าตามันเหมือน
เน่
Goat Simulator อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่น ตัวนี้ไม่ให้แล้วเกเรมากทุกคน
อู้มันชนเด็กหมดเลย
กินลูกเออลูกกินลูก ไปเอาลูก
ไปนี่ดีกว่าพี่แจง
เมียอยากให้ตัวนี้อยากให้ตัวนี้ เออลูกอ่ะ
นกกระจอกเทศ
ตัวนี้เอาลูกเร็วๆลูกเอาลูกเดี๋ยวตัวใหญ่เดี๋ยวตัวใหญ่แทงอีกนี่ โอ้ทำไมเขาต้องชนกันด้วยอ่ะ ไม่ให้แล้วอ่ะอุ้ยอยากให้ตัวนู้นน่ะ
มันไม่อยากกินไงมันกินนมหรือเปล่า
ให้ตัวนี้ด้วยอ่ะ เอาแล้วอุ้ยตัวนี้สวยจัง มันจะมีแบบว่าหลายสีมากๆเลยอะฮะ
นกยูงแบบใกล้ชิด
นกยูงอย่างนี้มันจะกัดเราปะอุ้ยนกกระจอกเทศ
เขาบอกว่าให้อาหารนกได้เพราะซื้ออาหารนกมาด้วย
นี่เหรอ
ลองไหม
มันจะจิกไหมอะ
จิก
ใช่เหรอ
เขาบอกจิกเขาบอกต้องดูแลอย่างใกล้ชิดพี่แจงมันจิกนั่นอะ โยนไปไหม ไปเถอะ
มันไม่สนใจเลยว้าย
ไม่สนใจ
นี่เรามาดูที่ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนกกระจอกเทศนั่นเอง ตัวใหญ่มากเมื่อกี้เราเจอนกอีมูไปแล้วนะคะแต่ว่านี้เป็นนกกระจอกเทศ ตัวใหญ่เบิ่ม
มีเป็ดด้วย
เข้าไปทำอะไรเป็ด อ๋อเป็ดอยู่อีกกรงนึง นกกระจอกเทศกินไหม เขากำลังกินน้ำเลยอะ
<gasps> น่ากลัวมาก เอาดีๆหน้าตามันน่ากลัวจับ
แม่เขากินข้าวอยู่หรือเปล่า เออเขากินข้าวอยู่ทุกคน
เขากินแครอทไหมล่ะ
เขาไม่กินแครอทเนี่ยเรามี
โอ้
หรือว่าเราไม่ควรยุ่งกับเขาอะ
น่าจะไม่นะไปดูตัวอื่นไหมม้าแคะหรือแกะหรืออะไร
เราอุตส่าห์เอาเม็ดทานตะวันให้นายเลยนะเว้ย เราก็ให้อาหารนายไม่เป็นอะ เฮ้ยเขากินเขากิน
เฮ้ยมันกิน
ไม่ก็ให้กินดีๆไง
ก็ไปตัวอื่นก็ได้น่ากลัวเกินอ่ะ
พาเราไปตัวอื่นกันดีกว่าเราไม่ยุ่งกับเขาละ คือมันก็น่ารักแหละทุกคนแต่ว่ามันดุอ่ะ
มันโหดอ่ะ มันเป็นสัตว์โหด
เฮ้ยมันมีขี่ม้าแคระด้วยสำหรับเด็ก
ไม่ทันแล้ว
แต่ว่าเราขี่ไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องเป็นเด็กเท่านั้น ป้าอยากขี่นกกระจอกเทศไหม
เอาดิขึ้นไปเลย คนนึงไม่เอา มันอันตรายเกินไป
เฮ้ยกวาง ฮัลโหล
เหมือนที่เนี่ยเขาจะแบบสัตว์เขาจะค่อนข้างที่จะชินกับคนนะทุกคนเพราะว่าพอเขาเห็นเราถือตะกร้ามาเขาก็เดินมาเลยเว้ยเขาไม่กลัวเลย
อุ้ยสวยอ่ะ สวยจัง อ่ะ ไม่เราเขากินแครอทหรือเปล่าหรือเขาจะกินเม็ดทานตะวันเราจะให้เขายังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ เขาจะซวบเราพี่แจง
อ่ะเธอรับเธออะ
พี่แจงเป้ามันเล็กไปเปล่าเอาแครอทโยนไปเลย
เขากินแครอทด้วยเหรอ
กินสัตว์ทุกอย่างกินแครอทหมด
อ่ะเอาพึบ จริงด้วยเขากินแครอทด้วย
ไปดีกว่าพี่แจง
เอาอีกไหมเอาอีกไหมอ่ะพึบ ข้างหลังลูก เออวู้ บ๊ายบาย บ๊ายบายคนสวย ตัวนี้สวยจังเลยอะขนอะมีขนตายาวด้วย
เขาจะฆ่าเราหรือเปล่า
ฮัลโหล ฮัลโหลกวาง
ไม่มาหมดเลยดูดิ
กินปะ แบมบี้
คือมันเชื่องมากอะทุกคนที่เนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่กัดนะ แต่ว่าเขาแค่ชินคน
กวางซิก้าแล้วก็มีกวางดาวอินเดียนะคะ ดีนะมันแบบกินแบบไม่เงี่ยม เอาลงมา แล้วก็มีกวางรูซา แยกยังไงอ่ะ
กวางกวางกวาง
คือทุกตัวคือกวางอ่ะ
กวางกวางอยู่ที่กวางดาวเขาเฮ้ยมันเขาหัวด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ เราอยากให้ตัวนั้นกินอ่ะฮึบ
แล้วเขามีลูกกวางดาวด้วยนะพี่แจงดูข้างในดิ
ใช่แต่ว่าอันนั้นคือแบบพ่อกับแม่เขาน่าจะห่วงนะคะเพราะว่าเขาอยู่กับพ่อแม่เขา
เฮ้ยมาแล้ว
เอาไหม เฮ้ยทุกพวกนาย
น่ารักจัง อุ้ยกวางดาวตัวเล็กน่ารักมากเลยอ่ะ พี่แจงให้ดีๆมันไม่กัดขนาดนั้นคือมันแบบงุบงิบงุบงิบไง แบบ
มันกลัวนี่หว่า
แกกลัวมันมันก็กลัวแกเหมือนกันเว้ย
กลัวนี่ขนาดของกลัวนะเนี่ย
ไป
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
เฮ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะ
เกี้ย เบิดแล้ว
นี่ พี่ซื้ออีกเลย มันตามอ่ะ มันตามเป็นขบวนเลยอ่ะ
พอแล้ว
ไปซื้อแครอทมาเพิ่มนะทุกคนเพราะว่ามันมีเยอะแต่ว่า เต่าคือโหดมากเต่าคือชนพี่แจงมันเรียกร้องความสนใจ
เต่ามันกินแครอทไหมอ่ะ
กิน นี่ตัวนี้
แกเขาจะบอกว่าแรงกัดของเต่าอ่ะคือมันแรงมากนะ อ่ะ กินหล่อน
ช้าจังเลย
เอ อกินยังไงล่ะเนี่ยคุณป
โอ้โหหยิบไม่ถึงูเลย
เราแจงไม่กล้าให้กับมืออ่ะเพราะว่าแรงกัดของเต่ามันคือมันเยอะมากๆนะคะทุกคน
ไม่คือตอนเนี้ยพูดจบอะยังไม่ได้กินเลยดูดิ
กินแล้วเขาเคี้ยวแล้วเนี่ย
อ๋อเคี้ยวอยู่ป้า
แล้วตัวนั้นคืออะไรเขียวเขียวพลาสติก
หิวจัด
ไม่รู้หุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวว่ากี่ปีเอาไหม
เกิน 60อะ
กินปะ มาเร็ว
พี่แจง
ฮะ
ก่อนมันจะมา ที่นี่ปิดก่อนเลยนะ โอ้โหมันนิ่งเกินพี่แจงทำไมทำแบบนี้
ขอโทษ
เอาเถอะ ที่นี่ก็มีสัตว์เยอะนะคะทุกคนแล้วก็ใกล้ชิดมากๆแล้วก็ตามคน
อ่ะให้อันนึง
มากๆเลยอะสัตว์ที่เนี่ยทุกตัวเลยเว้ย
ให้แล้วไม่เห็นหรอเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่มีลูกเต่าด้วยเต็มเลย อ่ะลูกเต่า
พี่แจงมันหลับแล้ว
เต่าอะไรตาเขายังเปิดอยู่เลย
มันหลับลืมตา
อ่ะ
โอ้โห โยนไปกลางดงเต่างงหมด ไปดูแพะดีกว่าเขาบอกที่เนี่ยเด็ดเรื่องแพะเฮ้ยไม่ใช่ดิแกะขนฟูฟูอะ
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่แพ้เหรอ แกะขนฟูอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
นู่นครับนู่นข้างหลัง นู่นข้างหลัง มีเป็นดงเลย
อันนั้นคืออะไรเขายืนเข้าแถวกันเหรอเคารพธงชาติ
เขากินหญ้ากันอยู่
อ๋อเหรอเฮ้ยพอแล้วอิ่มแล้ว
คือ พวกแครอทพวกอะไรพวกนี้มันจะเป็นอาหารเสริมๆไง
อ่ะ แล้วความพยายาม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากินพวกหญ้าเป็นหลัก
อ๋อ
นั่นนะคะเขากำลังกินหญ้ากันอยู่
เหมือนปางเลย
ไม่เหมือนจ้าเหมือนพี่แจงเลย ตรงนั้นก็จะมีลิงนะทุกคน
ลิงกินแครอทไหมคือสัตว์ทุกตัวกินแครอทเหรอคืออะไร
ใช่สัตว์ตัวกินแครอทแครอทอุ้ย
แครอทไหม
เหมือน
เอาไหม
อุ้ยมันลองปี๊บ
ไอปี๊บเอาไหม
ไว้ใกล้มันหยิบ
อันนี้อ่ะ นี่ไง
อุ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเราอะ
อ้าว คืออะไรดูมัน
ไม่ใช่ทำแบบนี้เฮ้ย
เอาไหมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
คันอะไรอะคันโชว์เหรอ
อ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเขาชอบเล่นอย่างเดียว เฮ้ยนี่กินอยู่
อ่ะอันนี้อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเจ้า
ให้ไปแล้วแล้วปล่อยอ่ะ
พี่แจงนี่เมียแค่ดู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 
เฮ้ยน่ารักจังเลยแต่ meerkat นี่รู้สึกว่ามันจะตัวเล็กนะมันไม่น่าจะกินแครอท
มันกินแครอท
รู้ได้ไง
ไม่กินหรอก พูดไปงั้นอะ
เขาน่ารักอะเขาคน เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย
เฮ้ยเราก้าวร้าวอะ
หุ่น เราคือ
มีใครกินแครอทไหมลูก
ไม่กินนะคะจะกินพวกถั่ว
หรอ
ให้เสริมนิดนึงได้ไหม หรือว่าจริงๆแล้วแครอทเป็นอาหารมหัศจรรย์ค่ะทุกคน คือพี่ๆเขาบอกว่าห้ามให้แค่นกนะแครอทอะ
ใช่
มีนกที่ให้ไม่ได้
เขาไปแล้วอ่ะ
นกแล้วก็พวกสัตว์เลื้อยคลานนะที่เขาไม่กินแครอท
มีแคทนี่เลื้อยคลานไหม
ฮะ
meerkat ไม่น่าใช่เลื้อยคลานนะ อุ้ย
อุ้ยพี่แจง
แพะ
ม้า
คือม้าเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่แบบตัวค่อนข้างใหญ่เราจะให้แครอทกับม้านะคะ
สัตว์ใหญ่เลยค่ะทุกคน
แต่ว่า เราจะไม่ให้เองพี่โจเอาให้หน่อย
ม้ามันกินน่ากลัวเพราะมันแบบกัดงับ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 อะ
พี่โจเอาให้หน่อย
อาจจะต้องโยนให้มันปะ มันกัดแล้วเขาเคยมีข่าวว่าม้ากัดมือขาด
เอางั้นโยนเถอะ
อ่ะ
โยนดีๆนะ นั่นก็เพิ่งพูดอยู่ว่าโยนดีๆนะ นี่ก็จะเป็นม้าแคระนะคะทุกคนอุ้ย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 ดุร้ายมาก
อ่ะลูกอ่ะ อันนี้ตั้งแต่ตัวใหญ่สุดอ่ะน่าจะเป็นหัวโจก
จ่าฝูง
น่าจะเป็นหัวโจก
ทุกตัวตัดผมม้าหมดเลยนะ จับไปปลายนะ จับไปปลายเลยแล้วรอ ให้เขางับเองอ่ะจับไปปลาย
อ๋อโอเคกล้าให้มาแล้ว น้องชื่อไอหยิก
ต้อง หยิก
ขนมันหยิก
ต้องแบบไอหยิกเนี่ยเพราะไอหยิกเนี่ยมันแบบเรียบร้อยไง
เรียบร้อยใช่
นี่นี่นี่หยิกสอง
อีกสองนี่ไม่รู้ให้ได้ไหม
ให้ได้ให้ได้
เอาไหมลูก
อันนี้ชื่อหยอย เห็นไหมไง
อีกสองได้กินแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปหาแกะกัน
เฮ้ยหมู
หมูไม่กินแครอท
หมูกินแครอท
มันจะหมดอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยดูตามันดี ดูตามันดี
น่ารักจังอยากจับอ่ะ
แต่เราเดินไปให้แกะนะคะจะเป็นจุดสุดท้ายและที่เราจะให้
ครับผม จุดสุดท้ายเหอะเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่สัตว์ที่แบบอยู่ที่นี่ที่มายุ่งกับเรามียุงด้วยนะคะเต็มขาเลยตอนนี้
ใช่คันมากเลย
คันมาก แด้ <laughs> รู้สึกเป็นคนดังขึ้นมาเลย
ว้ายแต่เล็กน่ารักจัง คุณพี่แจงระวังนะ
มันกัดเหรอลองให้ดิ
เฮ้ย
กัดไหม
ไม่กัดนะอยู่ค่อยๆให้ พี่แจงต้องแบบมั่นคงกว่านี้หน่อยนะเพื่อน
มันตกใจ อ่ะอุ้ย
ตัวนี้มันดูป่วยอ่ะ
ไอจิ๋วไอจิ๋วลูก เร็วเร็วว้าย ว้ายไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่จะกินไป
แกลุกขึ้นนะแกลุกขึ้นไปแกต้องหลีกเลี่ยงหน่อย
เราจะให้ตัวเล็กด้วยนะคะดูไอ้ปางดูตัวเล็กตรงนี้โดนทับน้องโดนทับไปแล้ว เราบอกว่าตอนนี้ตัวเปียกมากนะคะจักรแลเปียกด้วยเพราะว่า
แม่ว่าเขาปาก
ต่อสู้กับแกะมาอุ้ยอะไรอ่ะไก่อะไรอ่ะ
สกิปปี้
ไก่ซิลกี้
ไก่ขน
ที่นี่นะคะชื่อฟาร์มอะไรนะ
วีว่าฟอเรสตา
อ่ะ ที่นี่ชื่อว่า Viva Forest Farm นะคะซึ่งเขาก็มีแบบว่าสัตว์แบบให้เราเดินดูเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถเล่นกับน้องๆได้ด้วยแต่ว่าต้องรีบมาหน่อยนะเพราะว่าวันนี้แจ้งมาก็คือแบบมันจะปิดแล้วแหละ
จริง 5:30
คือเขาปิด6 โมงนะคะ มาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าวันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูประมาณนี้แหละแล้วก็มาเล่นกับสัตว์นะคะอาจจะเป็นคลิปที่บอกว่าสั้นนิดนึงแต่ว่าก็วันนี้ก็มีความสุขมากนะคะแล้วก็แดดประเทศไทยอะเนาะก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้จุ๊บแจงขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อะไรหรอ
จิ้งจกอะดิ ใกล้กันมากอะเพื่อนรักแจงและจิ้งจก
ไปแล้ว พี่โจมันออกหากินแล้วตอนเนี้ยไม่มันมีเป็ดด้วย
พอแล้ว
ถีบเรือเป็ดได้